ได้แล้ว
อ๋อได้ลงยศลงไปเลยดิ
ได้ค่ะ
นี่เขาโต๊ดปานนี้นี่คือโต๊ดไป วัดใช่ไหม
ค่ะไปวัด
ยายแปลงเนี่ยไป มาตั้งจริงนะ ไอ้นี่มีตังค์ให้เด็ดมันเลย
ค่ะต้องร่องกล้วยมันจะได้คง
อ๋อ รองถ้วย อ๋อภูมิปัญญาในเมื่อภูมิปัญญาก็ต้องรองจานด้วย
มันจะนุ่มขึ้นนะ
รองถ้วยขึ้นมาให้มันโป่งขึ้นมา
ปรับการเนี่ยเป็นเหลาโอ้ย
กินเล็กวันนะไม่ซื้อแล้วไปรองมาโป่ง เอาไปเกี่ยวเลยต้องเช้านี้ ใช่เวลาใช่ที่เลย
ไอ้นี่ไม่ใช่พี่จ้ะ
มาเสือเนาะ
ไอ้คนนั้นไอ้รัดลูกบานว่ามิด
อ๋อไปยืนลองไปยืนไปไกลไม้ก็ไปไกลให้
มันเลยรัด
เอา
ได้
เวียนไหนมันเลยอย่าให้ออกมันอ๋อก็มีรักใจอยู่เลยอ่ะ
เวียน
ไอ้หรอมิด
เวียนกวางเลย
ไอ้กวาง
เวียนกวางนี่ก่อน เวียนกวางมัน
จังหวะนี้เพื่อใจไม่ได้มึงก็ไปทำ TikTok นะเอาวิดีโอก็
อ๋อต้องขออย่าง
นี้ว่านี้นะ
ใหญ่ไม้
นี่ก็ด้านใกล้กับพี่นี่
โอ้ไม่เดี๋ยวมันเพื่อนมันไม่ร้อนน้องไง
อ๋อเปิดอ๋อ
กินได้ไหม ตักขึ้นเลยมันตักขึ้นมาเลย ตักขึ้นมาเลย
ได้เอาเลยเดี๋ยว
กองเจียมากองเจียมา
ลดต่ำลงเพราะว่าคนสั่งจองค่อนข้างน้อยกว่าปีที่แล้ว ซึ่งทาง ทีมกลุ่มเนี่ยหัวหน้ากลุ่มตัวแทนกลุ่มเนี่ยก็บอกว่า อาจจะลดกว่า 5-6% นะครับแต่ พี่น้องในชุมชนเนี่ย เขาก็ต้องพอนะเขา โดยเฉพาะคำสั่งจังหวัดเนี่ยได้เข้าที่ประชุมคณะ กรรมการโรคติดต่อจังหวัด ในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมติที่ประชุม กำหนดให้จัดกิจกรรมรวมกลุ่มโดยเฉพาะกิจกรรมงานเดือน10ของจังหวัดตรังได้นะครับแต่มีมาตรการที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข DMPD นะครับเช่นมีการเว้นระยะห่าง และก็มีการตรวจวัด ไข้ล้างมือนะครับที่สำคัญคือทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย 100% นะฮะซึ่งทางทีมงานเนี่ยโดยท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยก็รับทราบ มาตรการนี้ดีนะครับก็พยายามผ่านพี่น้อง ในหมู่บ้านในชุมชนนะครับในการที่จะถือปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับตามที่ผมกล่าวแล้วเรียบร้อยนะครับ